พระทรงเป็นมิ่งขวัญพระผ่านฟ้า พระมิ่งเมืองมิ่งล่าสง่าศรี ชาวประชาจงรักและภักดี บารมีคุ้มเกล้าของชาวไทย ขวัญทิพย์แห่งหัตถาพระมิ่งแม่ ทรงปกแผ่อุ่นเกล้าทั้งไกลใกล้ หอมระรื่นชื่นนาสาขจรไกล ลูกหลานไทยใช้หัตถกรรมนำชีวิน เคยเข้าเฝ้าพระคมคันในการก่อน ยินคำสอนจากหทัยใฝ่ถวิล สุรเสียงไพเราะเพียงเสียงพิณ ประทับใจมิรู้สิ้นราชินี หยาดเย็นพระบารมีที่ปกเกต ทรงเยี่ยมเยียนทั่วเขตไทยสุขศรี ทรงพัฒนาประชาราษฎร์กินอยู่ดี สุขเกษมเปรมปรีทั่วทุกคน 84 พรรษาราชินีนาถ บังคมบาทพระไตรรัตน์พิพัฒน์ผล ขอพระองค์ทรงพระเกษมเปรมกมล โรคาพาธปราศพ้นพระองค์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางพรรณภาปีตะนิระพลิน ประธานกรรมการผู้บำเพ็ญประโยชน์จังหวัดพิษณุโลก พร้อมด้วยคณะกรรมการและสมาชิกผู้บำเพ็ญประโยชน์ในจังหวัดพิษณุโลก